เพราะว่าเด็กทารกหกคนนี้
Stronger ones he would sacrifice for more dark powers.
ซาตานบอ กว่า ถ้ามันหลุดหรือโตไปได้
Ludlow was burning,
มันจะไปเป็นฆาตกร แล้วประเด็นคือมันอยู่ที่เดียวกันอยู่ในห้องเดียวกันนะตอนนี้
and whispering gave Isaac
ทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือจะปล่อยให้
He was, in fact, not son of the devil.
เด็กหกคนเนี่ยโตไปแล้วไปเป็นฆาตกรไปฆ่า คนไปก่ออาชญากรรมหนูจะทำยังไงหนูกล้าไหมกล้าตัดตัดสินใจ
The attention of his father.
ก็ลำบากใจเหมือนกันนะ
ทำ ใช่ไหมเพราะว่าด้วยความที่เป็นเด็กทารกคุณรู้ว่าเด็กหกคนเนี่ยโตมามันต้องเป็นฆาตกรไล่ฆ่าคนฆ่าคนตายเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันหกคนเนี่ย คุณจะลงมือทำอะไรบางอย่างกับเด็กหกคนนี้ขณะที่ยังเป็นแบเบาะอยู่คุณเดอะคอฟดิตี้บอกว่าอยากเห็นคำว่าไอ้ยะพอจะรู้ไหมว่ามันจะไปทำอะไรได้
ไม่รู้
ไอ้เครื่องเนี้ยเป็นเครื่องแบบพ่นพ่นลม เงี้ย และอันนั้นเป็นเป็นเหล็กแหลมอ่าหนูหนูเข้าใจใช่ไหม
ก็ก็เก็บเอาไว้ก่อน
เอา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 มาเสียบไว้ก่อนได้ไหมอ่ะเอาจักรยานออกกันอ๋อประมาณอ๋อให้ล่อให้คนมายืนตรงนี้ตรงตำแหน่งนี้ไอ้ยะ
พี่ตกใจหมดเลย
อ๋อได้แล้วได้แล้วอ่ะเตรียมเตรียมเตรียม เฮ้ยยิงเลย สุดยอด ได้กุญแจแล้ว เดี๋ยว up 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 ฮ่า เรียบร้อย มันเป็นสูตรคุณคอดิตี้บอกว่าพูดยายกินน้ำลายน้ำลาย
อยากกินยำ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 ย้อย
ไหล <laughs> ไม่เป็นไรหรอกพี่ไม่เป็นไร คนเราผิดพลาดกันได้ ยายกินลำไยน้ำเนี่ย <laughs> ก้อนอิฐปะอ๋ออิฐ อิฐไม้อิฐไม้ ฮะอิฐไม้
ฮัลโหลฮัลโหล
อะไรนะก้อนก้อนไม้
ลองเอาตังค์กดใส่ตู้ดิใส่ตู้ดิ
อ่ะไม่หนูรู้อ่ะ <laughs> เด็ดเด็ดดีเล่นเด็ดที่ทำไมไม่รู้อ่ะหรือมันไปติด ห้องอ่ะติดในห้องของที่มันอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวนี้มีตังค์
เฮ้ย ต้องการกุญแจหกหกห้าสาม ต้องได้จากใครสักคนอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดิ
อะไรเงี้ยเงาะงอมงอม
ดูดิมีกุญแจป่ะอ๋อนี่ไงหกหกห้าสาม เดี๋ยวหาอุปกรณ์ฆ่าก่อนตอนเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีปุ่มอะไรเดี๋ยวนะดูตรงไอ้ก๊อกน้ำดิลองลองเอาเอาอะไรปลาใส่มันอ่าปลาปลาใส่ก๊อกวาล์วน้ำ เอ๊ะแต่แต่คิดว่ามันต้องเล่นกับไอ้ตรงเนี้ย อ้าว มันก็เปิดได้นี่หว่า
นั่นหรือเปล่า
ครีมอ๋อ ตัดระบบอะไรอะระบบไฟเหรอต้องมีอะไรระบบขัดข้องเอ้ย ขวานขวานขวาน โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
วิ่ง วิ่ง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 ก่อน
หลบห้องน้ำก่อน เพิ่มพลังเพิ่มพลังเฮ้ยเฮ้ยประตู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  ฮ่า ถ้ามีลิฟต์ก็สบายถ้ามีลิฟต์ก็สบาย มาบักหัวล้าน โอ้ยไอ้เหี้ยมึงจะซ่อมเหรอไอ้
หัวเกรียน
บักหัวเกลียนหัวเกลียน ไปได้เวลาลงไปสู่เบื้องลึก เรียบร้อยอัพเวลเลยอัพเวลเลย ไอซี
ไอ
ยู อ้าว ออก cutscene sigma boy ดอมดอมเย็ดเย็ดนะฮะไข่วะเนี่ย น่าจะเป็นคนสำคัญ เฮ้ยเชี่ยอยู่ห้องนี้เหรอ โอ้ยชิบหายชิบหายเดี๋ยวก่อนเอ้ยเดี๋ยวนะมันมีลิฟต์อยู่นี่หว่า ก็ใช้ลิฟต์ให้เป็นประโยชน์
ปล่อยเฮียนี่ก่อนสิ เดี๋ยวมา
ไม่จะบานยิงวะเนี่ยทำไมมัน ไป ลวงไปเลย อ๋อยังไง
ไง
ปิดระบบไฟ อ๋อมันอยู่น่าจะเป็นทางเข้าตรงนู้น เราปิดระบบมาแล้วเหรอ อ๋อปิดเปิดได้ อ๋อประ
ไงสองถึงสี่
ประตูประตูห้อง ไอ ซี ยู โอ้โหทำอะไรกันจ๊ะ กำลังจะคุยกัน เฮ้ยมีกุญแจว่ะ หมอแดกหมอแดกเสร็จ อืมน่าอร่อยจังเลย โอ้ย พยาบาลงงพยาบาลงง
เฮ้ยนั่นยาพิษข้างในนั่นอีกอันนึงอ่ะ
เฮ้ยยังมีอีกใช่ไหม โอเคเดี๋ยว โอ้ย panic แล้ว panic แล้ว อ๋อนี่เหรอ
เออเออเฮ้ยไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่ว่ะ
นี่ไง
อ่า ตายไส้สัตว์ แต่มันต้องมันต้องอืม มันต้องเป็นคนสำคัญที่เราแบบตามหาอยู่อะไรเงี้ยมั้ง เฮ้ย ขวดยา ของดี ปลาเปี้ยงเดียวตาย อะไรอ่ะถุงเลือดปะ เฮ้ยถุงเลือด เลือดพิษเลือดพิษ น่าจะไปผสมกับไอ อะไรของของคนไข้อะ เลือดเลือดฉุกเฉินเลือดปลอมเอ้ยอะไรนะ
อันนี้หลอดลาหลอดลาหลอดลา
หลอดลา <laughs> อ่ะเก็บเก็บหมดเลย
หลอดลาเลยนะเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงใส่ใส่ใส่ถุงเลือดปะเลือดปลอมเลือดพิษโอ้โหเอาเลือดพิษใส่คนไข้ <laughs> อะไรหัวใจ
นี่ ใส่หัวใจ
<laughs> จับยังไง อุ๊ยอุ๊ยตายสามเลยมามิ อุ้ยอุ้ยเย่เย่เย่โป๊ะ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  เกือบเห็นหำ สวัสดีครับ <laughs> เฮ้ยนี่นี่โอ้โหสามสามอย่างแล้วของดีเฮ้ย
อุ้ยเหี้ยแม่มึงไม่ได้
เหี้ย
Worry, son. I'm a doctor, not a monster.
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอไปไกลๆก่อนเราจะได้เล็ง อ่ะหนูเล็ง
ยังไง
โดนนะทีเดียว
What in the world?
ไอไอหานั่นเฮ้ยนายมีกุญแจกูเอาไอ้นี่แหละ มึงจะไปไหน
ยังไง
อุ้ยอุ้ยกำลัง panic กำลัง panic เฮ้ยมันมีกุญมีมีกุญแจอยู่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วรีบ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 ไปไหนวะ เฮ้ยอ้าวอ้าว
ติดไฟ
<laughs> มันไปเหยียบไฟของไอ้นี่ไงเดี๋ยวนะ มันตายแล้วมันยังมัน panic อยู่อะมามิอืมอ่าโอ้นี่ไง เจอแล้ว ห้องห้องเด็กฆาตกร ว้าวในที่สุดฉันก็เจอพวกแกสักทีนะเอาละครับผม ท่านผู้ชมทุกคน เด็กที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนตอนนี้สี่คนโตไปเขาพวกเขาจะเป็นฆาตกรอ๋อนี่ไงมีชื่อด้วยเฟรดดี้คูเกอร์ นิ้วเขมือบคู่ปรับกับเจสันวูฮีฆาตกรที่มันจะไปฆ่าคนในความฝันถ้าใครเคยดูหนังก็น่าจะรู้อยู่นี่ไงเจสันวูฮีแม่งอยู่ใกล้ๆกันเลยไอ้ห่าเพื่อนกันดีกว่า เจสันก็สุขสิบสามฝันหวาน นะถือปังตอไล่ฆ่าคนสกัดดาวรุ่งไม่ได้เกิดไม่ได้โตนะ <laughs> เอ่อเจฟฟรีย์ดาวเนอร์อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เจมส์กัมนะฮะแต่ที่เรารู้เลยคือมีแค่ที่ผมรู้จักมีแค่สองคนนี้อ่ะอ๋อ อันนี้น่าจะเป็น อนาคตหรือเปล่าแบบว่า ไอเด็กคนนี้จะทำอะไรว่างั้นเถอะอะไรคือคือเรียบร้อยเหรอหรือไง เจสัน นี่ไงอ๋อคือ
อนาคตถ้ามันโต
อนาคตว่ามันจะเป็นยังไงนี่เจสันไอฮาแต่อีกสองคนนั้นนะผมไม่รู้เหมือนกัน ไม่แน่เขาก็อาจจะเป็นฆาตกรในชีวิตจริงขอบคุณคุณ Power Zone สำหรับการสมัครสมาชิกด้วยนะครับมามิขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยนะครับคุณ Power Zone นะครับผมโอเคฮะขอบพระคุณมากนะครับนี่นี่นี่ผู้สนับสนุนของเรานะฮะฆาตกรใช่ฆาตกรหมดเลยนะครับที่เราทำนี้เราจำเป็นต้องทำเพราะว่าเราจะไม่ให้เขาโตไปฆ่าคนนะครับผม เอ้า กดได้เฉยอุ้ย อ๋อต้องมากดตรงนี้ก่อนโอเคครับตอนนี้คุณ เดียมพลอยขอตัวไปนอนก่อนนะครับผม หรือมันตายห่ากันหมดแล้วหรือไม่มีใครมารับวะ <laughs> เราเสือกไปฆ่าเขาตายห่าหมดแล้วมั้ง อ๋อ มามี่ ไม่ใช่เบอร์ที่เรา ที่เราเก็บในสมุด แต่มันคือเบอร์ที่เหมือนเราจดโน้ตเอาไว้ เป็นเบอร์ของแม็กกาฟิน เจ็ดเก้าสองหนึ่ง ไอ้ฮาเดี๋ยวนี้มาเปิดดูในไอ้คำอธิบาย โอ้โห เบอร์โทรมันไม่ได้อยู่ไหนมันไม่ได้อยู่ในสมุดแต่มันอยู่ในตัวเรา เหมือนเราเราเป็นคนจำ จำตัวเลขจากไอ้ชุดเนี่ยว่ามันเป็นเบอร์ของไอ้คนนี้แล้วเราก็จำเอาไว้แล้วมันอยู่ในหัวเรา ไอ้ฮาเบอร์อะไรอ่ะลืมอีกแล้ว สอง หนึ่งปะโถ ไอ้ห่าก็หาไปสิโทรแม่งทุกเบอร์ที่มี มันก็ไม่ติด จะไปติดได้ยังไงล่ะครับมันเป็นเบอร์ที่เราจำอยู่ในหัวเนี่ยมันจำอยู่ในหัวของมันเนี่ยโอ้โหติดอยู่แค่ตรงนี้ตรงเดียวที่ไหนได้มันมันจำอยู่ในสมองมันไม่ได้เป็นหมายเลขที่ให้จดไอ้นั้นน่าจะไปใช้กับพวกแบบว่าให้มารับโทรศัพท์